เออเออสุดยอดโอ้สุดยอด
ทำไมรถที่จังไปจอดไว้นู่นน่ะ
สุดยอด สุดยอดเลย
ตัวไปไหน
ตัวมันก็อยู่นั่นเนี่ย
ทำไมอ่ะรวมกันเลย
เยี่ยม
รถมันอยู่ไหนตัวมันก็อยู่นั่นเนี่ยตอนเนี้ย
เปล่า
ฮะ
ของจริง
ตักข้าวมันซะเต็มชามแล้ว
โอ้สุดยอดเลย
มาช้าขึ้นอ่ะ
สุดยอดเลย อย่าอย่ากลัวนะถ่ายวีโอถ่ายวีโออยู่นะ
จะแบ่งไว้กินข้าวหน่อยกินขนมจีนหน่อยก็ได้
อย่าอย่ามาใกล้นะหลานถ่ายวีโอนี่หลานชี้ไปทางนู้นแล้ว นานที่สุดในสามโลกอ่ะ สองปีอ่ะล่วง
แล้วตักลงตองไปไหนป๋องอ่ะ
ไหน เขามีที่ขายเขาเนี่ย
มันชอบเสียงข้าว
อืมพูดอะไร
ถ่ายจนกว่าน้องจะหยุดนะ
ยิ้มด้วยยิ้มด้วย
โอเคไหมพ่อ
โอเคเลย ยิ้มให้ประกายมา นี่ ยกแขนได้ด้วยอ่ะ
อือหือมึง
มันว่าแจมอยู่นู่นน่ะเอง
กูไม่น่าทิ้งเลย
ฮะ
มันก็ทะเลาะกัน
ไอ้ตั๊กมันว่าแจมอยู่นู่นน่ะ
มา
ทำไมไม่เห็นตัวมันเลย
ฆ่าตัวตายไปแล้วหนึ่งไอ้ตั๊ก มันมอตายมันจอดอยู่ป่าตายอยู่ตรงนู้นน่ะ
ตาเงาะ
โอ้มันมาไม่สุดเลยว่าวันนี้มัน สุดยอด อุ้ยไม่ไม่ช้าลงอ่ะ
เหวี่ยงได้แล้วยังไงีก็ไม่หล่น
อ
นอกจากหมดแรง งั้นกูตบกิ้งนะมึง
เมมเต็มอ่ะเมมของพ่อเต็มแน่งานนี้
คุ้มแล้วร้อยหกสิบ ร้อยร้อยยี่สิบ
ให้ลองซื้ออันใหญ่กว่านี้
นี่นี่ท่าบิโชชาด้วยชุบมือด้วยเป็นไงล่ะปากไก่เห็นแล้วหนาว
เอาลงไปมึงทะเลาะกันไกลๆเนี่ยไป
ทำไมแกไม่อยู่ป่าเงาะ
เขาบอกกันมันรู้
ไม่รู้อ่ะ หมี
โอ้โหนานที่สุดในรอบปี
อยากกินนะหมี กูให้ไป
สามนาทีแล้ว
มาอะไรอ่ะ ไอ้เชี่ยกูต่อยนะกูต่อยนะ
กินขนมจีนเร็ว มี
ย่า แบ่งขนมจีนไว้บ้างนะ แบ่งขนมจีนไว้บ้างนะ
นึกนึกถึงตอนก่อนยาไรนะเบี่ยงนานนานนะยาไร
กินกินแบ่งไว้ให้ด้วย
อยากเอาขนมจีนมาให้กินนะใครไปกินขนมจีนก็ย่าไป
ฮะ
ขนมจีนขนมจีน
ไม่กินละไม่ชอบกิน
อ่ะกินข้าวก็
นี่กินเนี่ย
อยากเขาช่วยกินข้าวนะไปกินข้าวไป
พ่อกลับมาแล้ว
ถ้าไม่กัดขอต่อยหน้า ก็มึงดักอยู่ป่าเงาะ
เจ็บหน้าฟรีเนาะ
จะเห็นได้ไง
โอ้ยสุดยอด